ภาพในภาพในหัวเนี่ย คือเฮ้ยช่างภาพวิ่งตัดหน้ากระทืบเลย
กระทืบเบรก
กระทืบเบรกเลย เราทำการย้ำแรงไปหน่อย ทีสองย้ำไม่ได้ เอ บี เอส ทำงาน
ตอกแตกตอกแตก
สบายไหม
สบาย
ช่างภาพอะสบายไหมช่างภาพอะ
สบายเลยงานนี้สบายเลย
ช่างภาพสบายเลยอันนี้เราก็อยู่ในรถเกียร์คานิวัลนะครับผม คันนี้ลูกค้าเพิ่งออกรถมายังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ก็เข้ามาจัดชุดเบรก กับเรา นี้เราก็ถือโอกาสเอามาลองก่อนหน้านี้เราเพิ่งทำเกียร์คานิวัลไปคันหนึ่งจำได้ปะ
อ่าจำได้จำได้
ตอนนี้ ก็เป็นอีกคันหนึ่งแต่เบรกคนละชุดทีนี้เราก็เลยเอาออกมาทดสอบกันว่า ระบบเบรกคันนี้จะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ติดตั้งเข้าไปแล้ว
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วยดีไหมพี่เทคนิคการเบรกรูปแบบการเบรก
อือฮึ
เบรกแบบไหนได้ระยะดีสุดหรือเบรกแบบไหน อาการของเบรกแต่ละแบบที่เราเบรกอะอาการมันเป็นยังไง
อือฮึ อือฮึ
สักสามแบบผมอยากลองอย่างแรกเลยคือหนึ่งอยากลองเบรกแบบจมเลยทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์กระทืบเลย
อ่าฮะ
มาดูว่าอาการเป็นยังไง
อ่าฮะ
ระยะเบรกได้แค่ไหนกับความเร็วถ้าแบบนี้แหละใช่ใช่ใช่
แบบนี้เหรอ แบบนี้อ๋อโอเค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 อ๋อ
ใช่ใช่ กับแบบที่สองคือ
อ่าฮะ
แบบที่เราใช้บนท้องถนนทั่วไปแบบเขาเรียกว่าเบรกแบบเลีย
อ่าฮะอ่าฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อยๆค่อยๆกด
ค่อยๆกด อ่าภาษาบ้านบ้านก็ค่อยๆกดอ่ะ
อ่า ค่อยๆกดจนรถหยุดจอด
อือฮึ
อ่าในความเร็วแปดสิบเหมือนกัน
ครับผม
กับสามเหยียบยกเหยียบปล่อยผมเคยได้ยินมาว่าบางคนสอนว่าเฮ้ยควรเหยียบยกนะอ่า
ย้ำย้ำ
ใช่เหยียบเหยียบยกเหยียบยกจนรถหยุดจอด
ใช่ไหม อ่าฮะ
อ่าทั้งสามเบรก เบรกแบบไหนอาการเป็นยังไงระยะเบรกแบบไหนสั้นสุด
อืม
ลองดูได้ไหมกับรถคันนี้
ได้ลองได้ผมขับดีนะ
อืม
รถขับดีมากเลยเหมือนในเนี่ย เอ็ม จี อ่ะเอ่อ Maxus อะไอตัวไฟฟ้า
รถตู้ อ่า
อืมเพราะเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเราจะมีทำ Maxus ด้วย
แต่วันนี้ทำเกียร์ก่อน
วันนี้ทำเกียร์ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำเครื่อง
อ่า น่า ทำเครื่อง
แล้วก็เดี๋ยวทำคลัตช์ต่อทำแอร์อีก
คือคือเอาแรงเลยเอาแรงเลยทุกจุด
อืมทำเกียร์ก่อนเลย
ต้องสุดแหละ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปพื้นที่ของเรากันก่อนตอนนี้
<laughs> โอเคไป นี่ครับเกียร์คานิวัลที่เราพูดถึง ตัวนี้ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยลูกค้าเน้นความปลอดภัยเป็นหลักเลยเอาเข้ามาทำเบรกก่อนทีเนี้ยอย่างที่เราพูดคุยกันตอนแรกเนี่ยว่าเราจะทำการทดสอบการเบรกสามวิธี
อืม
หนึ่งคือ การเหยียบเบรกในชีวิตประจำวันที่เราใช้กันโดยปกติสองคือย้ำเบรกก็คือเหยียบหนึ่งทีแล้วปล่อยแล้วก็เหยียบซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า
สามคือกระทืบเบรกเข้าไปเลยระยะไหนจะหยุดรถได้ดีกว่ากัน
อ่า
ในวิธีการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป เบรกล็อกไหนดี จากจุดนี้ไปถึงล็อกสุดท้ายก็อยู่ที่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช่วงเสาความเร็วเราไม่ต้องเอาเยอะเอาสักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพอ เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไป การเบรกครั้งที่หนึ่งครับ เบรกในชีวิตประจำวันหรือว่า เบรกปกติ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อืม ก็ถือว่าระยะเบรก มาดีเลยนะครับผม ถือว่าเบรกเบรกได้ดีเลยทีนี้ แต่ เสียงเมื่อกี้ที่เราได้ยินเนี่ยตืด เหมือนเสียง เอ บี เอส ทำงาน เนื่องจากว่าตรงนี้พื้นเนี่ยเป็นพื้น หินลอยพื้นทรายพื้นกรวด มันก็เลยมีระยะเบรกที่ ถลายและยาวหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะดูการเบรกครั้งที่สองกัน การทดสอบเบรกในครั้งที่สองนะครับเราจะทำการ ย้ำเบรกนะครับ เหยียบหนึ่งทีแล้วปล่อยแล้วก็เหยียบซ้ำอีกทีหนึ่งครับผมในความเร็วที่เท่ากัน ไป ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นี่คือการย้ำเบรกสองที แต่ เราทำการย้ำแรงไปหน่อย ทีสองย้ำไม่ได้ เอ บี เอส ทำงาน ถลายเลยดิ ถลายออกไปเลย เอาใหม่ ทีที่สามก็คือเหยียบทีเดียวเลยนะ เหยียบทีเดียวรู้เรื่องเลย เพราะว่าการ เวลาย้ำเบรกเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเรา ถ้าใช้เบรกเบียบเบรกแล้วปล่อยเนี่ย ต้องไม่แบบว่ากระทืบเบรกลงไปแรงๆนะต้องเหยียบธรรมดาแล้วปล่อยแล้วก็เหยียบอีกทีหนึ่งเวลาเราเหยียบแรงๆเนี่ยกระทืบทีเดียวแรงๆเลยเนี่ย เอ บี เอส มันทำงาน แล้วการเหยียบครั้งที่สองจะไม่เป็นผล ครั้งนี้เราก็จะ เบรกแบบกระทันหันเลยทีเดียว ดูซิว่า ระยะหยุดของรถเนี่ย จะหยุดได้ประมาณไหน เอาละ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ การเบรกหนึ่งทีเลยเนี่ยแบบเบรกกระทันหันเนี่ย ผลสรุปเลยว่าหยุดรถได้สั้นกว่าสั้นกว่าจริงๆนะครับ มากกว่าครั้งแรกด้วยเพราะครั้งแรกเป็นการเบรกแบบเลีย ในการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งแน่นอนครับ ผลของการเบรกเนี่ย เราไม่ได้ต้องการให้รถ หยุดเลย เราต้องการชะลอก่อนแล้วถึงจะหยุดแต่ในการเบรกครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเราต้องการให้รถมันหยุด เพราะฉะนั้นการกระทืบเบรกแบบกระทันหันเข้าไปเนี่ย มีผล ทำให้รถสามารถหยุดระยะได้สั้นลง เราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ใส่เบรกอะไรกัน มาแล้วเรามาดูชุดเบรกที่คันนี้ใส่เข้าไปนะครับผมแน่นอนครับ New Cayenne ครับผมหน้าหก pot ใหญ่ จานลูกค้าเลือกเป็นเดดิออสขนาดสามร้อยเก้าสิบมิลด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นจานเดดิออสเช่นเดียวกันขนาดสามร้อยแปดสิบมิลตัวนี้ พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าจากเบลเฟ่นะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ผ้าเบรกลูกค้าเลือกใช้เป็น Nexter Pro แน่นอนครับเราเป็นตัวแทนจำหน่าย Nexter Pro เราจะจับชุดผ้าเบรก Nexter Pro เนี่ยเข้ากับจาน เดดิออส จาน ดี บี เอ จาน โอ เอส เพราะเราทดสอบมาแล้วว่ามันใช้กันได้นะครับผม ประสิทธิภาพในการทำงานของเบรกจานเบรกทั้งสองอย่างนี้เข้ากันได้ดีเราเลยเลือกใช้ Nexter เป็นหลักนะครับผมซึ่งลูกค้าสามารถเลือกใช้ผ้าเบรกอย่างอื่นได้นะครับผมถ้าลูกค้าต้องการอยากใช้ยี่ห้ออื่นระบุมาเรามีให้ไม่ใช่เราไม่มีสรุปเลยเนี่ยการขับขี่เนี่ยสามแบบนะแบบแรกคือใช้ชีวิตประจำวันในการเลียเบรกก่อนซึ่งหนึ่งเลย การที่เราเบรกครั้งแรกเนี่ยแน่นอนในการใช้ชีวิตประจำวันเราไม่ต้องการให้รถหยุดทันที เราต้องการชะลอก่อนแล้วค่อยหยุด ส่วนอันที่สองเนี่ยคือการย้ำเบรก เหยียบแล้วปล่อยแล้วก็เหยียบอีกทีหนึ่งแน่นอนการย้ำเบรกเนี่ยถ้ากระทืบแรงๆ เอ บี เอส ทำงานการเหยียบครั้งที่สองไม่เป็นผลอยู่แล้วเพราะระบบ เอ บี เอส ทำงานอยู่ส่วนครั้งที่สามเนี่ยคือการเหยียบเบรกแบบกระทันหันเลยก็คือกระทืบเบรกไปแรงๆวิธีกระทืบเบรกไปแรงๆของเราเนี่ยแน่นอนเลยทุกคนเนี่ยเวลาเบรกกระทันหันต้องการให้รถหยุด วิธีนี้ได้ผลมากที่สุดอย่างเมื่อกี้เมื่อกี้ผมขับใช่ป่ะ ภาพในภาพในหัวเนี่ย คือเฮ้ยช่างภาพวิ่งตัดหน้ากระทืบเลย
กระทืบเบรก
กระทืบเบรกเลย
อ๋อนึกว่ากระทืบช่างภาพ
ไม่ใช่กระทืบเบรกคือเราห่วงช่างภาพไงกลัวกลัวรถจะชนช่างภาพเราก็เลยเบรกโอ้รถแม่งหยุดได้ดีเลยได้ดีมากๆเลยจริงๆ
อ่า อ่า ว่าง่ายคือกระทืบได้ระยะเบรกที่สั้นที่สุด
ใช่
แบบอ่าอันดับสองคือค่อยๆเลียเบรก
ค่อยๆเลียค่อยๆเลียมันแน่นอนอยู่แล้วคือใช้ชีวิตประจำวันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไงใช่ป่ะเราต้องการชะลอก่อนแล้วถึงหยุดเราไม่ได้เบรกให้รถต้องการหยุดเลย
อืม แต่แบบที่บอกว่าได้ระยะเบรกที่สั้นที่สุดแบบกระทืบทีเดียว
ถูกต้อง
ใช้ในชีวิตประจำวันก็อันตรายอยู่เหมือนกันใช่ไหมพี่
อันตรายนอกจากใช้อุบัติเหตุถึงจะดีเพราะฉะนั้นระบบเบรกที่ทำเข้าไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบรกยี่ห้ออะไรก็ตาม
อ่า
ทุกความปลอดภัยมีผลในการเหยียบ คลิปเปอร์ จานขา ผ้าเบรก สายถัก ทุกอย่างมีผลหมดองค์ประกอบของชุดเบรกนะครับผมก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมว่าคลิปต่อไปเราจะทำการทดสอบอะไรหรือมีอะไรปัญญาอ่อนมาให้ดู <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ฝากติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ กับเกียร์คานิวัลเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีภาพสวยๆให้ชมกันนะครับผม เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดขอบพระคุณครับ ไปละ